สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจ DK อะไหล่แต่งนะครับจะมารีวิวให้ชมนะครับเป็นชุดเสื้อฝานะครับของ Scoopy i สองพันสิบสอง นะครับ ZoomerX แล้วก็ Spacy i นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งมาเป็นลูก ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับ นี้เป็นเสื้อฝาแท้นะครับ ก็จะมีนะครับลูกสูบนะครับ ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับผมจะใช้ลูกคาเซ่หนึ่งสองห้านะครับ ไซส์ร้อยนะครับ แต่งกระโปรงตัดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ เสื้อสูบแท้นะครับ ตีปอก หกสิบจุดห้า นะครับ แล้วก็ควานนะครับ อันนี้ทำการยกขอบฝาสูบให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ อ๋อขออภัยนะครับอันนี้ยกขอบเสื้อสูบนะครับ ช่วยกั้นแรงอัดได้ดีขึ้นนะครับ ฝาสูบนะครับทำวาล์วโซนิกนะครับขนาด ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ทำเบ้าจิกฝาให้เรียบร้อยนะครับ พอร์ต ไอ ดี ไอเสียนะครับทำการเปิดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นประเก็นชุดบนนะครับมีทุกอย่างนะครับที่ต้องใช้ในการประกอบชุดนี้นะครับ พวกซีลแล้วก็ซีลฝานะครับโอริงต่างๆนะครับซีลวาล์วทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับประเก็นยิงเสื้อประเก็นฝาสูบอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ แหวนลูกสูบนะครับ สลักลูกสูบกิ๊บล็อกนะครับมีครบนะครับ สปริงวาล์วนะครับ stage สองนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับชุดนี้ ชุดนี้นะครับต้องคว้านแข็งนะครับหกสิบเอ็ดมิลนะครับถึงจะทำการใส่ได้นะครับ แล้วก็หัวฉีดกับแคมนะครับลูกค้าบอกว่าจะไปไล่เอาเองนะครับ ท่านใดสนใจอยากจัดชุดเองหรือว่ามีงบเท่าไหร่ก็ลอง ทักเข้ามาคุยได้นะครับเพจ Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับผมมีงบเท่าไหร่เราทักเข้ามาคุยกันครับ